ปัจจุบันนี้ทุกท่านคงจะเห็นแล้วนะครับว่าประเทศไทยนั้นกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขาดแคลนของแรงงานนะครับวันนี้เรามีแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้นเป็นหลักหลายล้านเลยทีเดียวไม่ทราบว่าตัวเลขที่แท้จริงของประเทศไทยเรานั้นมีแรงงานต่างด้าวเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ครับอัตราส่วนของคนว่างงานในประเทศไทยนั้น มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ตรงนั้นเนี่ยเมื่อไปเปรียบเทียบกับประเทศที่กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วอย่างการในอเมริกาหรือในยุโรปนั้นเขามีสัดส่วนของคนว่างงานนั้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นั่นก็คือว่าประเทศไทยของเรานั้นเข้าสู่ภาวะของการขาดแคลนแรงงานแล้วครับ ถ้าเรามาดูในภูมิภาคของเรานะครับเราจะเห็นนะครับว่าวันนี้เรามีแรงงานของข้างบ้านเราไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นลาวหรือแม้กระทั่งบังคลาเทศหรือบางส่วนก็ยังมีเวียดนามซะด้วยซ้ำเข้ามาทำงานในบ้านเราในขณะที่มีคนเหล่านี้มาทำงานในบ้านเรานั้นเรายังขาดแคลนแรงงานอย่างที่ว่าเลยครับสาเหตุเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจของไทยนั้นวันนี้กำลังอยู่ในขั้นที่ขยายตัวครับอันที่สองนั้นแรงงานไทยนั้นไปทำงานในต่างประเทศล้านกว่าคนเลยนะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าแรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศได้ผลประโยชน์มากกว่าที่ทำงานในประเทศไทยอันนั้นก็ถือว่าเราเอาแรงงานส่วนที่จะได้ผลประโยชน์มากกว่านั้นไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็เอาแรงงานข้างบ้านเรานั้นมาทำงานในสิ่งที่เราไม่สนใจที่จะทำปัญหาก็คือว่าในอนาคตนั้นถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจของอาเซียนมีการเปลี่ยนแปลงการที่จะใช้แรงงานข้ามกันนะครับจะทำยังไงให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างนี้เต็มที่ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับว่าสิงคโปร์มี จี ดี พี ต่อหัวนั้นประมาณ ห้าหมื่น เหรียญในขณะที่ไทยนั้นมีแค่ ห้าพัน ตรงนี้ถือว่าถ้าเกิดประเทศไทยของเรานั้นเรารู้จักใช้ประโยชน์จากข้างบ้านเราด้วยกฎหมายกฎหมายวันนี้เรายังมีปัญหานะครับเช่น บี โอ ไอ นั้นวันนี้ไม่ให้สิทธิประโยชน์กับคนที่มาลงทุนในประเทศไทยแล้วใช้แรงงานต่างด้าวเพราะว่าถ้าเกิดว่าในขณะที่เราแรงงานกำลังขาดแคลนเราต้องการเงินตราต่างประเทศเพื่อลงทุนในประเทศไทยแต่เราไม่ให้แรงงานต่างด้าวเขาในขณะที่เรากำลังขาดแคลนนั้นอันนี้มันขัดกันนะครับเราส่งเสริมให้ต่างชาตินั้นมาลงทุนในประเทศไทยเพราะเราต้องการได้เทคโนโลยีได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาลงทุนแต่ คนของเราไม่พอแล้วเราไม่ให้เขาอันนี้จะทำได้ยังไงล่ะครับวันนี้การที่ประเทศจะโตไปได้นั้นก็จะต้องมีแรงงานครับในขณะที่ประเทศไทยวันนี้แรงงานไม่พอ ถ้ารัฐบาลไม่แก้ไขถ้า บี โอ ไอ ไม่ปรับเปลี่ยน วันนี้ต่างชาติที่จะมาลงทุน แล้วก็ใช้แรงงานมากพอสมควรนั้นคงไม่มาลงทุนในประเทศไทยครับนั่นก็คือเรื่องราวของการจะใช้แรงงานของข้างบ้านเราให้เป็นประโยชน์ได้ยังไงครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ